มามาพี่น้องได้เวลาแกงมะฮุ่มแล้วจ้ะ <laughs> แกงมะฮุ่มว่าซั่นโอ้ยได้เวลาแกงอีหุ่มแล้วพี่น้องเอ้ยเมื่อวานบ่ได้แกงปอกไว้น้อง วันนี้ได้แกงแท้แล้ววันนี้ โอ้ยเนาะ มามา วันนี้แกงมะรุมจ้าเพื่อนๆ น้ำเดือดแล้ว นี่ ยายปอกไปเมื่อวานพี่น้อง <laughs> เมื่อวานปอกไว้แล้วโอ้ยลูกสาวมารับไปเลี้ยงข้าว เนาะก็เลยบ่บ่ได้แกงวันนี้ล่ะจะแกงพี่น้องแกงอีหุ่มจ้ะมาน้ำเดือดแล้ว โอ้ย ปอกไว้แล้วก็เสียดายเนาะ บ่ทันได้แกงเขาพาไม่เขาพาไปเลี้ยงเขาก่อน <laughs> ยายก็เลยเอ้าเดี๋ยวมื้ออื่นค่อยแกงว่าซั่น เอ้าเช้านี้ก็มาแกงก่อนเอ้าใส่ลงไปน้ำเดือดแล้ว อือโอ้ มา ลงไปน้ำเดือดแล้ว น้ำหลายแท้เนาะ โอ้ยก็สิแซ่บซะดอกเนาะพี่น้อง ต้มก่อนให้มันเปื่อยก่อน จั่งสิปรุงเครื่อง เอ้ยป่านนี้ยัง บ่หายหนาวอยู่เพื่อนๆเอ้ย โอ้ยนี่เด้อเครื่องปรุงยาย เครื่องปรุงยายก็มีส่ำนี้แหละพี่น้อง ใส่ปลากระป๋อง เอ้ยให้มันสุกก่อนจั่งสิใส่เครื่อง ใส่เครื่องปรุง เฮ้ย อากาศเย็นกับเชิงจะมีขี้มูกเด้พี่น้อง <laughs> อากาศเย็นเนาะ น้ำหลายบ่ เอ้ยแซ่บเด้อมื้อนี้ โอ้ต้มให้มันเปื่อยก่อนพี่น้อง ต้มให้มันเปื่อยก่อน พริกยายก็ตำไว้แล้วล่ะนี่ เมื่อวานตำเครื่องไว้ ครบทุกอย่างพอดีแม่แม่ไปกินข้าวจะพาไปกินข้าว ทิ้งไว้ <laughs> เอ้ยอดได้กินแกงมะรุม เช้านี่ล่ะนี่ยายตำพริกไว้แล้วพริกแกงยายก็ ตำพริกแกงแล้วใส่ปลาทูเค็มตัวหนึ่งพี่น้อง สับๆแล้วก็ตำใส่พริกนี่จ้ะ มารอให้มันเดือดก่อนเนาะมันยังบ่เดือดเว้ย เครื่องปรุงมีครบทุกอย่างแล้วล่ะ รอมันเดือดก่อน เปื่อยๆก่อนพี่น้อง เดี๋ยวจังสิจัดการโอ้ยให้มันเปื่อยก่อนนะพี่น้องเด้อ นี่ให้มันเปื่อยก่อนพี่น้อง ตอนเบ้อเร่อเบ้อร่า ตอนบักยาวเลยแหละ <laughs> ยายต้ม ซอยมีแต่ตอนยาวๆเลยจ้ะ เนี่ยพริกแกงยายแกงไว้เอ่อต้มไว้เรียบร้อยแล้ว ใส่ใบนางรักพี่น้อง เดี๋ยวรอให้มันเปื่อยก่อนเนาะ น้ำเดือดแล้ว น้ำเดือดแล้วปรุงเครื่องได้แล้ว ปรุงเครื่องก่อนพี่น้อง ใส่มะขาม ใส่พริกก่อน นี่ ใส่พริกแกงจ้า ใส่พริกแกงลงไป ใส่พริกแกงลงไป แล้วก็ใส่มะขามเปียก ใส่มะขามเปียกลงไป ใส่มะขามเปียกลงไป ขามเปียกลงไปแล้ว เปื่อยแล้วเว้ย โอ้ แซ่บตัวนี้ ปลากระป๋องเปิด เปิดปลากระป๋องใส่ลงไป โอ้ย เปิดยากแท้เนาะ เออ เปิดยากพอได้เว้ย เอ้า คือบ่ออกบาดนี้ อืม คือบ่ออกเนาะบาดนี้ ว้าย มันหลุดแล้วพี่น้องเอ้ย เอาช้อนแกะก่อน นี่ เอ้อ ลุบเข้าไปเนาะ โอ้ย ใส่ ใส่ปลากระป๋องก่อน ใส่ปลากระป๋องลงไป โอ้ย ตอนมันหลายเนาะ อืม อือ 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 ใส่ปลากระป๋องลงไปแล้ว ไหนล่ะ ทรพีอยู่ไสล่ะ อยู่นี่ โอ้ย น่ากินแล้ว น่ากินแล้ว มะ อีหุ่มหยวกพี่น้อง เนื้อดีดีหน่วยบักใหญ่อีหุ่มหยวก มีแต่เนื้อ มาใส่เครื่องปรุงไปโลดบัดนี้ ใส่ผงนัวลงไป ใส่ผงนัวเด้อนี่ นี่ ใส่ผงนัว ใส่ผงนัวพี่น้อง เออ แซ่บกับอีขาวนี่ล่ะเนาะ ใส่น้ำตาลลงไปจักหน้อย แกงส้มมะรุมก็ต้องใส่น้ำตาลเด้ อ๋อ ปรุงเครื่องให้ครบบาดนี้ ที่ขาดไม่ได้ก็น้ำปลาร้า น้ำปลาร้านัวๆจ้า ใส่ลงไป โอ้ ช้อนใหญ่หนึ่ง เขาเอิ้นทรพี ช้อนใหญ่ นี่ โอ้ย มา เหลืออย่างอีกโอ้ ใส่ผงปรุงรสสักหน่อย ใส่ตะพืด อันใดที่แซ่บใส่ลงไปพี่น้องเอ้ย ใส่ผงรส ผงปรุงรสหน่อยนึง บ่แซ่บมันสิไปไสบัดนี้ ใส่ครบเครื่องปานนี้ เดือดจักหน่อย รอเดือดจักหน่อย สุกแล้วพี่น้องนี่เดือดแล้วเดี๋ยวยายใส่ใบนางรักก่อนบัดนี้ ใส่ผักอีตู่ก่อนเด้อ นี่ ใส่ผักอีตู่ลงไป ผักตู่ลงไป อืม โอ้ตาแซ่บเว้ย กินนำกันเด้อพี่น้อง กินนำกันเด้อ มะขามหลายโพด นี่เบิ่งตอนมะรุมเด้อ <laughs> นี่ ตอนมะรุมบักเอฟ แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้อง อืม น่าแซ่บนะพี่น้องนะ เดี๋ยวกินนำกันเด้อ น้องเอ้ยสุกแล้ว นี่ นะมาตักบัดนี้ โอ้ แกงมะรุม นี่ <laughs> โอ้ย น่าแซ่บ น่าแซ่บเนาะ โอ้ย ไหนละตอนปลากระป๋อง <laughs> มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ตอนมะรุมเบ้อเร่อเบ้อเท่อเลยมา เออ มาเอาน้ำมา เดี๋ยวเทน้ำมัน เทน้ำมัน นี่ กินนำกันเด้อบาดนี้ กินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆจ้า ก่อนอื่นเด้อยายชิมดูก่อน อือหือ อย่างนี้เลย มา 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 กินนำกันเด้อ แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ จ้า มา มาพี่น้องมา แซ่บๆนำกันจ้า โอ้ย ได้กินแล้วบาดนี้แกงมะรุมพี่น้อง มา มา กินนำกันเด้อ อู้ อย่างน่าแซ่บ ชิมเบิ่งแล้วแซ่บอยู่ มาพี่น้องมา แซ่บๆเด้อ อืม โอ้ย สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย บ่เชื่อมาชิมเด้อ <laughs> จักใครสิมาได้เนาะ ยายก็พูดไปทั่วว่าซั่น อืม แซ่บ เช็ดน้ำก่อน อืม โอ้ย แซ่บคัก เพื่อนๆเอ้ย มากินนำกันเด้อจ้า นี่ตอนบักรุม มะอีหุ่ม อืม นี่ยายก็จะกินอย่างนี้เนาะ ตักออกมาปุ๊บ ยายก็จะปอก โอ้ นี่ปอกแล้ว นี่เม็ดมัน ยายก็จะขูดเอาเนื้อมันพี่น้อง ขูดเอาเนื้อมัน ขูดเอาเนื้อมันสิแหละนี่ ขูดเอาเนื้อมัน นี่เนื้อ อู้ มันเป็นเนื้อดีดีเด้พี่น้อง มา มา มากินนำกันเด้อ แซ่บ มาจ้า เพื่อนๆอยู่ทางใดก็มากินกับยายเด้อ แกงมะรุมจ้า ยายว่ามันจางไปหน่อยเด้อ จางใส่อีกนิดนึง อ๋อ โอ้ย แซ่บๆ ของแซ่บอีสานพี่น้อง บ้านๆ อาหารบ้านๆ อาหารบ้านๆ บ้านๆเราเนี่ยแหละเนาะ มันแซ่บก็เป็นซี่แหละ แกงปลา แกงปลา ปลากระป๋อง อืม แซ่บ อืม ตอนปลากระป๋อง อืม แซ่บอีหลีเด้อพี่น้อง ขึ้นชื่อว่าแกงมะรุมเนาะบ้านๆ แกงใส่ปลาปลากระป๋องหรือใส่ปลาทูก็ได้ มันจะแซ่บเนาะ ถ้าใส่ปลาทูน้ำมันจะใส อันนี้ใส่ปลากระป๋องน้ำมันเลยแดง อย่างเปื่อยเลย ยายก็บ่มีฟันรูดเนาะยายก็จะเอาช้อนละรูด อืม นี่เนื้อมัน สุดยอด สุดยอดเพื่อนๆเอ้ย ปีนี้วันแรกที่ได้กินแกงมะรุมจ้า รูดเอาเนื้อมัน เม็ดมัน ใส่น้ำเข้าไปซด อืม เขาเอิ้นแกงส้ม แซ่บแซ่บแซ่บ ข้าวเช้าได้นี่เพื่อนๆข้าวเช้า กินเป็นบ่เจ้ามะรุมอีหุ่ม กินเป็นบ่น้อ แกงบ้านๆพี่น้อง ยายจะรูดเอาแต่เนื้อมันเนาะ อืม มือเจ้าของดอกลางแล้วล่ะ รูดเอาแต่เนื้อมันพี่น้อง รูดเอาแต่เนื้อมันโอ้เนื้อมันดีเด้อ เนื้อมัน เนื้อมัน กินข้าวเจ้าจ้า แซ่บแซ่บ เอามือรูดเอาช้อนรูดเอาเนื้อ มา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  มันไผ มา ผ่านมาก็มาเด้อ โอ้ย ตอนบักใหญ่ เม็ดมันบ่กินหรอก กินเนื้อมัน นานๆกินทีพี่น้อง แซ่บคัก แกงส้ม อ่า รูดเอาเนื้อมัน อืม นี่รูดเอาเนื้อ กินจั่งซี้แหละเนาะ นี่ รูดมัน เนื้อมัน แซ่บแซ่บ คนก็ถามว่าตาไปทางใด ตากินแล้ว พี่น้องตากินแล้ว ยายก็เลยกินคนเดียวเนาะ ตาเพิ่นกินอิ่มแล้ว จักกินกะอิหยังบ่ฮู้ ยายก็เลยเอาคนเดียวจ้ะ แซ่บแท้น้อ แซ่บแท้น้อ ไผบ่เคยได้กินก็มาเด้อ มากิน มื้ออื่นสิมาแย่มดแดงก่อนพี่น้อง ไปเบิ่งฮังมันไว้แล้ว ฮังส่ำนี้ ตั้งกินตั้งฮ้องไห้ <laughs> มื้ออื่นยายจะไปหาแย่มดแดง ยายเห็นรังมันไว้แล้ว ไปเบิ่งแล้ว ไปแย่เบิ่งแล้ว จักมันสิไข่หรือบ่ไข่บุ ไปแย่เบิ่งเมื่อวานหน่อยหนึ่ง ย้านมันตกก่อน ย้านแม่มันตกใส่ ฟ้าวหนีมาบ้าน เดี๋ยวมื้ออื่นก่อน แซ่บคัก ตอนเบ้อเร่อ อีหุ่มหยวก พี่น้องกินหรือยังน้อ มาเด้อ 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 ข้าวเช้านำกันจ้า ข้าวเช้าเด้นี่ เกือบสามโมงแล้วข้าวเช้า มา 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 นี่จะว่าบ่เอิ้น กินนำกันตั๊วเนาะ มีหยังก็เอิ้นกันกินตั๊ว พี่น้อง พี่น้องเฮาเนาะ โอ้ย แซ่บพี่น้อง บ่มีหมู่กิน กินคนเดียวก็เหงาไว้เนาะ บ่มีหมู่กิน บ่มีผู้ใดมาซอยกินเลยนี่ เอิ้นไผก็บ่มีไผมากินนำเนาะ ย่างกายเฉยเลย บ่แวะมากินนำเลย มาเด้อ มาเด้อ เอ้า สิอิ่มแล้วล่ะ เอาอีกตอนหนึ่ง มีแต่เนื้ออีหุ่มหยวกพี่น้อง อันสมัยแต่ก่อนเพิ่นก็กินจั่งซี้เนาะ ถ้ามีฟันเนาะ ทำนี้แหละ อืม <laughs> รูดอะ อันมีฟันเนาะ มีฟันก็รูดจั่งซี้แหละ เกลี้ยง <laughs> มามามาอิ่มแล้วล่ะพี่น้อง เดี๋ยวอีกคำหนึ่ง บ่มีไผมากินนำเว้ย กินคนเดียวเนาะ อยากอายคือกันตัวเนาะ อืม อร่อยสุดยอด ไปอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย แค่นี้แหละพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะ อีหุ่มนี่ปอกไว้แต่เมื่อวานพี่น้อง อืม ปอกไว้แต่เมื่อวานบ่ได้กินเมื่อวาน เมื่อวานไปกินไปกินอาหารนอกบ้านว่าซั่น เออมันมีการไปกินอาหารนอกบ้านเนาะ เออ ดีคือกันเด้เนาะไปกินนอกบ้านแต่เพราะว่ามีโมเข้าไปแต่กินแต่นอกบ้าน มันก็ม่วนเด้ล่ะมันแซ่บนำเนาะเออ อาหารสั่งเข้ามามันก็แซ่บเด้หั้นเราทำเองมันก็ โอ้ไปกินนอกบ้านเปิดหูเปิดตามาเป็นว่าอู้ดีแท้ๆเมื่อวานอืม มื้อนี้เช้านี่ก็เลยมากินแกงอีหุ่มพี่น้อง แค่นี้เด้อพี่น้องเด้อเพื่อนๆ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขความเจริญเด้อจ้า อยู่เย็นเป็นสุขเช้านี้ก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ มีโชคมีลาภหมานๆกันสุขุสุขคนปังๆจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง ต่อไปพ้อกันทุกมื้อแหละพี่น้อง อย่าเพิ่งเบื่อยายกับตาเด้อ แค่นี้ละจ้า สวัสดีจ้า อย่าลืมแกงอีหุ่มเด้อ มามา โอ้ยบ่มีหมู่กินเนาะ